ชื่อลิมครับมงคลเสาหาวนิธิครับ ก็ปัจจุบันทำอู่ซ่อมรถยนต์อยู่แถวตลิ่งชันครับ
ทำไมหลงเสน่ห์
ครับ
S14 แบบ ขนาดนั้นอ่ะ
จริงๆชอบฮะเพราะว่ารถมันขับดีคือก่อนหน้านี้เราก็เคยสัมผัสS13 เคยขับของเพื่อนเคยขับ200มาแล้วมันก็
ครับ
feel คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าตัวถังเนี่ย S14 ตอนนั้นขับแล้วรู้สึกตัวถังมันดีกว่านิ่งกว่า
หนักแน่นกว่า
ใช่ครับ ขับแล้วก็รู้สึกดีแล้วก็สนุกตรงที่ว่ารถมันค่อนข้างจะไว ออกไปแนวแบบ drift ง่ายอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นเครื่องเดิมมันก็สาดไปสาดมาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ขับแล้วสนุกแล้วก็ชอบก็ พอตอน ที่มัน minor change เปลี่ยนจากไอ้หน้าหมูเป็นตัวหน้าเหี่ยวก็ยิ่งชอบอีกเพราะว่า ตอนนั้นมันเหมือนกับว่ารถมันออกแบบช่วงนั้นคือทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นมิตซูโตโยต้าซูบารุหรืออะไรก็คือทุกคันจะมาน่าจะโหดหมดจะออกแนวกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็น เหมือนกับวัฒนธรรมของวัยรุ่นสมัยนั้นนะฮะทุกอย่างมาการ์ตูนมาอะไรมามัน ก็ถูกใจเราครับ คันนี้มันจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า มันจะเป็นตัวที่แต่ง Nismo ครบมาเลย จากโรงงานแต่ซึ่งสมัยนั้นก็คือรถก็ออกพร้อมกับที่รถหลังรถเปิดตัวไม่นาน Nismo ก็ออกชุดแต่ง พวกนี้ออกมาก็จะมี ชุด aero part มีท่อมีล้อมีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ใส่เป็น complete ออกมาอย่างนี้เลยก็เหมือนกับตอนนั้นเขาก็เหมือนกับฉลองเรื่องของ รถแข่งเขาตัวรถแข่งก็คือรถแข่งที่วิ่งในการแข่งขัน GT อยู่ ครับก็เลยทำออกมา
อันนี้ชื่อรุ่นว่า
Silvia S14 ครับNismo GT300
ครับผม
ครับ
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นราคารถใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ2 ล้านบาทครับ
ครับ อ้าวแล้วถ้าตัวธรรมดาล่ะ
ตัวธรรมดาอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดล้านหกล้านเจ็ดนะประมาณนี้ครับ
มีกี่คันในไทยครับ
ตัวถ้าเป็น Nismo นี่ก็มีเอาเข้ามาคันเดียวครับ
ครับ
ที่ตอนนั้นเอมเอาเข้ามาเป็น Nismo เนี่ยมีคันเดียว
คือปกติ S14 หน้าเหี่ยวก็มีไม่กี่คันที่เอมาเข้ามา
ครับรู้สึกจะประมาณ10 คันนะ
ครับแต่คันนี้คือหนึ่งในเมืองไทยแน่นอน
ที่เอมเอาเข้ามาหมด ใช่ครับใช่ครับ มีเปลี่ยน อย่างตอนนั้นโช้คมันมาเป็น Nismo แล้วก็เปลี่ยนเป็นโช้ค HKS ฮะล้อเป็น 18 ตอนนั้นมาเดิมเป็นล้อ 17 แล้วก็
ล้ออะไรครับพี่
เป็นล้อ Nismo GT2 ครับ 17 ก็เปลี่ยนไปว่าเรื่องการขับการอะไรอย่างเงี้ยอยากได้เตี้ยอยากได้ล้อใหญ่ 18 แล้วก็ เครื่องก็มีทำบ้างช่วงล่างอะไรเงี้ยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ ตอนนั้น มาเป็นปีกนกอะไรก็เดิม ก็นี่ก็แต่งก็ใส่พวกปีกนก หนวดกุ้งคัสโก้หน้าหลังให้มันปรับ camber ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใส่ตัวค้ำตัวดามเพราะตอนนั้นเดิมๆตอนนั้นยังไม่มีตัวค้ำโช้คไม่มีอะไรมา อะไรอย่างเงี้ยฮะค้ำโช้คหน้าหลัง ก็ผมว่าชุดแต่งมันสวยนะ คือตอนนั้นมันน่าจะ มันเป็นชุดแต่ง Nismo ที่สวยที่สุดรุ่นหนึ่งเลยเพราะว่า คือหน้าหลังกันชนหน้าหลังหางหลังอะไรทุกอย่างมันออกเนี่ย มันออกมาก็คือเทียบกับรถ standard ในรุ่นนั้นน่ะมันยังเป็น concept เดิมอยู่ แต่ว่าโหดขึ้นดุขึ้น มันจะเป็นแบบเหมือนกับ มองแล้วการออกแบบของในยุคนั้นเขาเป็น เหมือนกับว่าเป็น แนวกันดั้มนั่นแหละอย่างที่บอกครับอย่างตั้งแต่เหมือนกับการออกแบบรถทีแรก แล้วก็เหมือนกับเป็นซามูไร คือแต่งชุดออกรบอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อเหมือนทรงเครื่องแล้วพร้อมรบทรง
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นประมาณนั้นใช่คือโหดโหดโหดดิบดิบอะไรอย่างเงี้ยจะกึ่งรถแข่ง
สไตล์ญี่ปุ่นแท้
การใช้งานก็ดีครับ รุ่นนี้มันเป็นรถที่มันใช้งานจริงๆ daily use นะ ใช้ทุกวันก็ได้ไม่มีอะไร เครื่องช่วงล่างก็ทนอึดอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่า เราไม่ค่อยได้ใช้ครับ ก็จอด <laughs> สายจอด
คันนี้กี่ปีละ
คันนี้ปี 96 ครับ ถ้านับถึงทุกวันนี้ก็ประมาณ 25 ปี ครับ สีเดิมทั้งคันเลยครับ เดิมเพราะว่า จอดเก็บไว้อย่างเดียวคลุมผ้าไว้ก็เดิมๆฮะที่ขับบ่อยๆแบบอาทิตย์ละครั้งเนี่ยจนถึงประมาณ 30,000 แล้วหลังจากนั้นเนี่ย10 ปีมาเนี่ยก็แทบไม่ได้ขับเลย อาจจะเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อS14 เหรอฮะถ้าเกิดเล่นจริงๆแล้วก็ มันก็ base เดียวกันนะครับโฉมนี่แล้วแต่ชอบ แต่ว่าหลังๆก็เท่าที่เห็นก็คนที่เขาเล่นตัวขี่ตัวหน้าหมูอยู่ก็จะแปลงหน้ากันเป็นหน้าเหี่ยวซะเยอะแล้ว แต่นี่คือขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัว ถ้าเกิดว่าคนชอบแบบมนมนเส้นสายแบบมนมน ลู่ลมอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นตัวหน้าหมูก็ได้เพราะว่าตัวถังเครื่องช่วงล่างมันเหมือนกัน ทนอึดไม่มีอะไรโม แต่ว่า จุดก็มันจะต้องมีปรับปรุงพวกช่วงล่างอย่างมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนหาปีกนกซิ่งหนวดกุ้งซิ่งเนี่ยใส่แล้วได้ผลเยอะรุ่นนี้เพราะว่าใส่ของซิ่งพวกช่วงล่างนิดนึงก็ขับก็คมเลี้ยวคม แล้วก็ท้ายเนี่ยถ้าเอา diff มันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ต้องแก้บูชคานพวกบูชคานพวกบูชยางอะไรต่างๆแก้ใส่ของซิ่งซะส่วนเครื่องเนี่ยถ้าโมนิดหน่อยระดับแบบ เดิมมันคือรุ่นนี้มันยังเป็นรถปีเก่าอยู่ก็ SR ปกติ standard มา มันก็แค่220ม้าอะไรประมาณนี้หลังดำหลังหักเนี่ยซึ่ง เรา โมไม่เยอะเนี่ยถ้าไม่ทำไส้ในเนี่ยมันก็อยู่ได้ที่สัก200ไปปลายๆไม่เกิน300เนี่ยก็ยังไหวอยู่แต่ถ้าจะมากกว่านั้นก็อาจจะต้องทำเยอะหน่อยข้างใน ลูกก้านเพราะว่าเทคโนโลยีตอนนั้นมันก็ โบราณนิดนึงก็อาจจะต้องขยับเยอะหน่อยเพื่อให้มันทนโดยเฉพาะเรื่องฝาเพราะว่า SR เนี่ยฝาเขาก็จะมีปัญหาเรื่องพอรอบสูงๆอาจจะเรื่องกระเดื่องบินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็อู่เก่งๆเมืองไทยเก่งฮะทำกันโอ้โห สบาย 400-500 ม้านี่ใช้งานทุกวันได้ถ้าเกิดแรงๆพวกวิ่งวิ่งตัวเจ็บๆเขาก็ทำกัน 700-800 ม้าสบายอยู่แล้ว SR ครับไม่มีปัญหาอะไร
แล้วคันนี้ทำเยอะไหมครับ
คันนี้เครื่องทำไม่เยอะครับ เครื่องเนี่ยจริงๆแล้วยังเป็นข้างในเนี่ยเดิมทุกชิ้นเลยมีเปลี่ยนประเก็นฝาสูบไปแผ่นเดียวเพราะว่า
อ๋อ
มันเดิมมาเป็นประเก็นธรรมดาฮะ กลัวเดี๋ยวบูทแล้วรั่วก็เปลี่ยนเป็นประเก็นเหล็กอย่างเดียวแต่ว่าข้างนอกเนี่ย ข้างนอกก็เปลี่ยนคอยดีหัวฉีด นะหัวฉีดใส่800อยู่แล้วก็ เทอร์โบเป็นHK ชุด kit ตรงรุ่นสมัยนั้นเขาเรียกอะไร3037 3037ที่เป็นมาเป็นเทอร์โบเป็นปาก กว้างๆปากแต่รุ่นแรกๆเลยของ HK อะไรอย่างเงี้ยเป็นชุด kit แล้วก็ กล่องก็เป็นทีแรกเมื่อก่อนเป็นกล่อง M4 ครับ ใช้มาตั้งแต่ โหนานมากแล้วเหมือนกันตั้งแต่ตอนได้รถมาใหม่ๆครับ ก็ใส่ M4 ยุคบุกเบิกอาจารย์ดอน ตอนนั้นอาจารย์ดอนมาช่วยใส่ให้กับมือเลยทำกัน2คนเดินสายไฟอะไรใส่อาจารย์ดอนแล้วก็ ไปวิ่งหัดจูนรถกันคือผมจูนรถคันแรกก็คันเนี้ย ที่เก็บไว้ <laughs> ต้องเก็บไว้คือรถครูจูนคันแรกเลยคันนี้คือจูน
รถครู
M4 Motec เลย
อืม
คือผมนั่งอาจารย์ดอนขับสมัยนั้นอาจารย์ดอนขับแล้วอาจารย์ดอนก็บอกเนี่ยกดอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยอัดต้องเหยียบเกียร์นี้เกียร์นี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูไปจูนยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ครั้งแรกเลยก็เป็นตอนนั้นแล้วก็ใช้มานานนะเพิ่งมา เปลี่ยนเป็น M800 เมื่อ 3-4 ปีนี่เองวันหนึ่งคือ ขับอยู่แล้วรถมันสะดุดไม่รู้เป็นอะไรหาไม่เจอก็เลยสงสัยกล่องไม่รู้จะหาที่ไหนมาลองสลับ M4 คนใช้กันเดี๋ยวนี้ก็เริ่มน้อยแล้วก็ลองเอา M800 เปลี่ยนใส่ไปไม่หายสรุปว่าไม่หาย <laughs> มั่วเป็นอย่างอื่นหัวฉีดตัน <laughs> รถจอดนาน
อ๋อ
<laughs> ก็เลยได้เปลี่ยนเป็น M800 ก็ไม่ได้เปลี่ยนกลับ ทำสายไฟไปแล้วก็เลยใช้ M800 ไปเลยวันนี้ครับ สายจอดก็ไม่มีอะไรครับพยายามใช้บ้างอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งอย่างน้อยไม่ให้ยางมันกลมอ่ะไม่งั้นยาง มันจะไม่กลมตรงส่วนที่มันสัมผัสพื้นหรือว่าบางคนถ้า มีที่จอดมีอะไรก็ขึ้นขาตั้งครับอยู่ห้องแอร์ได้ก็ยิ่งดีแต่สมัยนี้ที่พวก คนรักรถเขาทำห้องแอร์ไว้ทำ garage อะไรให้รถอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยรักษาสภาพได้อย่างคันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่จอดไว้ในร่มอะไรอย่างเงี้ยคลุมผ้าไว้อะไรไว้ แล้วก็เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงก็สำคัญบางทีรถทุกวันนี้โมแรงๆเนี่ยฮะ ใช้ E85 โอเคแรงจริงแต่ว่าถ้าจอดเนี่ยปัญหาจะค่อนข้างเยอะ ก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับสายจอด สายจอดบางทีถ้าใช้ E85 จริงเนี่ยเวลาก่อนจะจอดนะฮะเมื่อรถใช้เดือนละครั้งก่อนจะจอดบางทีอาจจะต้องใช้ให้หมดน้ำมันหมดแล้วหยอด 95 ไปควันดำๆท่วมๆช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก็บเราจะใช้อีกทีก็ค่อยมาถ่ายน้ำมัน อะไรอย่างเงี้ยก็มีส่วนก็ยังพอหาได้นะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนิยม S13 S14 S15 เนี่ยที่ญี่ปุ่นค่อนข้างนิยมคือยังมีอะไหล่มาเรื่อยๆแต่ว่าสภาพก็จะตามกาลเวลาบางทีอาจจะหา อะไหล่เดิมๆสภาพสวยยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ของแต่งบางอย่างที่ออกมาน้อยๆอย่างจริงคือชุด Nismo อย่างเงี้ย หาครบชุดยากเพราะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยผมเคยถามคนเล่นรถที่ญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นเขาแต่งรถแบบตามใจเขาชอบอ่ะเขาจะไม่ complete car หรือแบบซื้อ complete kit มาใส่แบบอย่างคันนี้ เขาชอบกันชนหน้าเขาซื้อกันชนหน้ามาใส่เขาชอบแต่หางหลังเขาซื้อหางหลังมาใส่เขาจะผสมหลายๆยี่ห้อตามความชอบของตัวเองเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะหายากแล้วก็ชุด Nismo ชุดเนี้ย ที่ญี่ปุ่นเองคือคนที่ใส่ทั้งชุดแทบจะไม่มีมีคนใส่แค่บางชิ้นบางคนใส่แค่กันชนหน้าหลังบางคนใส่แค่สเกิร์ตบางคนใส่แค่หางแล้วก็ขายได้น้อยเพราะว่าตอนนั้นถือว่าราคามันค่อนข้าง จะสูงมากเหมือนกัน ในยุคนั้นแล้วประกอบกับรถเองออกมาแป๊บเดียว ตัวแรกเนี่ยหน้าหมูเนี่ยออกมานานเหมือนกันระยะเวลาปีที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่า93 94 95กินไปจนถึง96แต่รุ่นนี้9ไปปี95 96ปุ๊บมันออกมาพอ97มันเหมือนกับตอนนั้น อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วมันเศรษฐกิจไม่ดี ก็หยุดไป ก็ รถก็เลยมีน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะชุดแต่งก็ขายได้น้อยครับหายากนิดนึง
อ๋อหยุดเลย
ครับ
การผลิตเลย
หยุดไปเลยครับใช่ครับไม่ได้ผลิตลากยาวเป็นถึง 2,000 หรืออะไรไม่ได้ผลิต
แล้ว S15 ล่ะครับ
ครับ ครับ
S15
S15 ก็มาต่อฮะมาต่อตรงช่วง99คือมันเหมือนกับมันหายไปเลยช่วงพอประมาณพอเข้า97ปุ๊บมันหยุดผลิตแล้วก็หายไปเลย S15 ก็ออกมาก็ไม่ได้ผลิตยาวๆนะออกมาก็ช่วง99 2000อะไรช่วงนั้น ก็ด้วยเศรษฐกิจนั่นแหละฮะพอหลังจากนั้นไม่นานก็หยุดการผลิตไปเหมือนกันครับ ตั้งแต่ก่อน 90 ก็คือขับรถเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ สมัยก่อนก็จะเริ่มจากโตโยต้าก่อนโตโยต้าตระกูลKE
KE 70
KE สมัยก่อนก็เป็น KE 10ฮะ
อ๋อ
KE 10ของพ่อครับ KE 10ก็จะ เป็น2ประตูเอ๊ะเขาเรียก15หรือไงอ่ะจำไม่ได้ตอนนั้นยังเด็กมาก
เตอร์ใช่ไหม
ครับเป็น2ประตูแล้วก็ใส่คาบูคู่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นใส่เว็บคู่ครับก็ขยับมาเป็นแล้วก็มา KE 35ครับเป็น2ประตูเหมือนกัน KE 35แล้วก็ หลังก็เอารถที่บ้านมาแต่งก็เป็น RT 80 Corona อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตั้งแต่สมัยอันนั้นเขาเรียก80หรืออะไรทักอย่างมาแล้วก็จนมา90นะครับ90เนี่ย เหมือนกับมันก็เป็นช่วงที่เราขาดไปนิดนึงตรงที่ว่า มาเริ่มอีกทีก็สมัยตอนยุค9กว่า ตอนที่เขาเล่น200อะไรกันตอนนั้นยังไม่ได้เล่นตอนนั้นยังอยู่กับรถเก่ารถที่บ้านมีหลายคันก็มาเริ่มก็สมัยที่ได้คันนี้มาครับ S14 ก็ ตอนนั้นก็จะมีเป็น S14 ผมมีหลายคันนะจริงๆแล้วก็คือ นับตามสีเนี่ยเคยมีสีขาวเนี่ย2คัน สีแดงคันหนึ่งแดงมันจะเป็นแดงสมัยนั้นจะเป็นหน้าหมูก็จะเป็นแดงแบบแดงเขาเรียกแดงอะไรแดงชมพู่มะเหมี่ยวครับแดงมะเหมี่ยว
แดงมะเหมี่ยว
แล้วก็สีดำเคยมีสีดำคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เคยมีเซเว่นเคยมีเซเว่นเป็น FD เคยมี
อ่า
FD อยู่2คันครับ สีแดงแล้วก็สีเงินแล้วก็ สมัยนั้นก็มี Evo Evo 3 Evo 4ครับเคยมี Evo 3 Evo 3ก็เป็น เคยมี Evo 3เป็นรถทำสมัยนั้นมีรถทำคันหนึ่งเป็น สีแดงที่ ตอนหลังก็ออฟก็เอาไปทำเป็นรถ quarter mile
อ๋อคันที่เร็วสุดใน Souped Up ปี 2003
ใช่ครับใช่เอาไปทำ
เลย
Souped Up คันนั้นแล้วก็รถแท้ก็ มีรถแท้คันหนึ่ง สีเทา มีรถแท้คันหนึ่งสีเทาเป็นรถที่ตอนนั้นที่MMC นำเข้า ครับครับ เคยได้รถแท้มาคันก็เล่นก็อยู่กับรถมาตลอดนะฮะตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จำความได้เลยฮะตั้งแต่ เด็กๆเลยก็อยู่อู่รถเป็นเด็กอู่ก็อยู่กับรถมาตลอดครับ ที่อู่ก็จะมีแยกเป็น2โซนครับปกติก็งานรถบ้านก็ทำหมดเลยฮะรถเก๋งญี่ปุ่นยุโรปหรือรถอเมริกาอะไรก็ทำหมดรถเก๋งรถกระบะรถอะไรทำหมดแล้วก็ซ่อมแซมทั่วไปก็ที่เราไม่ได้ทำคือเรียกง่ายว่าส่วนที่ไม่ทำคือไม่ทำสีมากกว่า มีไม่ได้ทำสีกับไม่ทำถ้อยเสียนอกนั้นก็ทำหมดทุกอย่างก็เรื่อง modify ก็จะทำหมดนะครับรถญี่ปุ่นน่ะ ทุกยุคทุกสมัย ทำหมดจนถึงปัจจุบันแล้วก็หลังๆก็คือลูกค้าเขาก็เปลี่ยนแนวไปคนที่เมื่อก่อนขี่ แจ๊สซิ่งขี่อีโวซิ่งอิมซิ่งทุกวันนี้ก็ไปออก ซุปเปอร์คาร์ขี่ปอร์เช่ขี่แลมโบขี่เฟอร์ขี่ตระกูลเอ็มอะไรกันไป
เลยต้องเปลี่ยนด้วย
เยอะเราก็ใช่ก็บางทีเขาก็ไม่รู้จะไปไหนก็จากเมื่อก่อนสัก5-6 ปีที่แล้วก็เริ่มมากันก็ไม่รู้จะไปไหนก็มาหาเราก็เคยทำอยู่กับเราก็มาให้เราแต่งก็ทำไปเรื่อยทุกวันนี้มันก็เลยเป็นเหมือนกับทำผสมไปหมดเลยทั้งรถญี่ปุ่นทั้งยุโรปแต่ง ก็ทำหมดเลยครับ